สวัสดีค่ะ พี่ข้าวหอมกำลังทำอะไรคะลูก
ตั้งจัดงานวันเกิดให้คุณพ่อค่ะ
โอเคค่ะ จ๊ะเอ เป็นรูปอะไรคะ
ลูกยูนิคอร์น
เป็นรูปยูนิคอร์นโอเค งั้นเรามาเตรียมของกันเลย ไปค่ะ ไปเรียงเรียงกันเลยค่ะว่ามีตัวอะไรบ้างถูกไหมคะ
เลี้ยง
เดี๋ยวแม่จะพาเรียงนะ โอเคไหม
วันหนูก็ทำอย่างนั้นแล้วจำได้
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเรียงนะคะ อ่าข้าวหอมเอาตัวแรกเป็นตัวยูนิคอร์นไปก่อนค่ะ ตัวที่หนึ่งยูนิคอร์นอ่าเรียงไว้เลยนะ เรียงไว้เท่าๆกันนะคะ ตัวที่สองตัว H H H อยู่ไหน
อยู่ตรงนี้
ไหนไหนอยู่ไหนน้องข้าวช่วยพี่หอมหาด้วยค่ะ ช่วยกันหาเลย อันนี้ไม่ใช่ นี่ตัว D หาตัว H ก่อน
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
H สีชมพูอ่ะลูก นั่นแหละค่ะ ถูกต้องค่ะ นั่นแหละค่ะ
แม่เห็นสีชมพูอ่ะ
อ่า ตัว A ตัว A ค่ะ ต่อไปหาตัว
ตัวเอง
A
นี่ค่ะสองอัน นี่ค่ะ
ตัว P ค่ะ ต่อไปตัว P อ่า ถูกต้องค่ะ ตัว P
แล้วอันนี้ก็เป็นของอันนี้อ่ะ
ชึบ โอเคค่ะ ตัว P อีกตัวค่ะ ตัว P อีกตัวอยู่ไหนนะ ตัว P อีกตัวค่ะ น้องข้าวอย่าพึ่งลูก เดี๋ยวนะ ช่วยพี่หอมหาตัว P ก่อน
อันนี้ อันนี้เหมือนกันเลย
ตัว Y คราวนี้ตัว Y ค่ะ ตัว Y
นี่ค่ะเหมือนกันเลย
อ๋อ เหมือนกันเลย ถูกต้องค่ะ
นี่
อ่า บรรทัดต่อมา พี่หอมบรรทัดต่อมา ตัว B ค่ะ B B boy B boy B ค่ะ B B ไม่ใช่ D B
บี
B banana โอเคนั่นแหละค่ะ B
บีนะ ทำไมบี
อ่า B ลงมาอยู่ข้างล่างลูก บรรทัดล่างค่ะ บรรทัดล่าง อ่า I ค่ะ ต่อไปตัว I ตัว I อยู่ไหนนะ โอเค โอเค นั่นแหละค่ะ ตัว R ต่อไปตัว R ค่ะ ตัว R อยู่ไหนคะ
ตัวอา
ตัว R ตัว R อยู่ตรงนี้ค่ะ ข้างหน้าแม่นี่ค่ะ <laughs> B I
นี่ค่ะ
R ต่อไปตัว T ไหนคะน้องข้าว
นี่
โอ้โห
หนูทำเป็น จับ
ตัว T ค่ะ T ต้นไม้
นี่
T Tiger โอเคนะ H H ตัว
ต่อไป
H ค่ะ อ่า นั่นแหละ โอเค อ่ะบัตโอเคค่ะ ไหนตัวต่อมาบรรทัดต่อมาตัว D D dog หมาค่ะ D dog หมาน่าจะอยู่กับน้องข้าวเมื่อกี้นี้ เนี่ยค่ะ อยู่ข้างใต้ยูนิคอร์นเนี่ยค่ะ โอเค นั่นแหละค่ะ D ตัว D ก่อนค่ะลูก ตัว D อ่ะ D ลงมาอยู่อีกบรรทัดหนึ่งค่ะ ตัว D ลงมาอีกบรรทัดหนึ่ง
จะขอมือกันนะคะ
ได้ค่ะ เอาเอาไว้งั้นก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราก็ร้อยแล้วค่ะไม่เป็นไรลูก D D อยู่ล่างค่ะบรรทัดล่าง อ่า A ต่อไปตัว A ค่ะ A อยู่ไหนคะน้องข้าวขอ A หน่อยค่ะ
นี่ไงค่ะ
น้องข้าวขอตัว A หน่อยค่ะ
อาจจะเอง
โอเคค่ะโอ้เหยียบแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าต่อไปตัว Y ค่ะ D A
ติ้ง
Y
ติ้งติ้ง
อะไรคะ
ติ้งเด่นบอกฉัน
นี่ร้องเพลงด้วย
ตุ๊กแกวิ่งใส่ คางคกตุ๊กแก
อ่าอันนั้นไปเริ่มต้นลูกข้าวหอมโอเคอ่านว่าอะไรคะ
Happy birthday คุณพ่อคุณวิ่ง
เออ
Happy birthday คุณพ่อค่ะ
โอเคอ่านว่า Happy Birthday นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาร้อยเชือกกันนะ อ่าเตรียมเชือกเลยนี่นะคะพี่หอมกำลังร้อยอยู่ค่ะ
นี่คืออะไร
ร้อย Happy Birthday
ให้พ่อ
ให้คุณพ่อใช่
แต่พี่เขาบอกกับน้อง
กับพี่ข้าวหอมกับน้องนาข้าวด้วย
น้องเข้ามา
แล้วน้องข้าวทำอะไรคะ
ได้ น้องเขาเป็นผี
ไหนคะ ไหนอุ้ย แต่งตัวอะไรเนี่ย เป็นอะไรคะ
ผีเบบี้ก็ไหน
ผีเลดี้โก้ <laughs> ไหนไหนไหนทำท่าหลอกนะหลอกให้มันหน่อย เฮ้ย ไปช่วยพี่หอมร้อยแล้ว ได้สามตัวแล้วนี่ดูดีคอน เอช บี แล้วค่ะ ต่อไปตัว P นะ
ดูนะคะพัน
ได้ไหมคะ
นะคะ
ทำไมมันกลับด้านอย่างนั้นคะ ไหนลองดูสิคะ
นะคะเพื่อนๆค่ะ
อ่าไปร้อยไปเรื่อยๆนะคะ
อันนี้
อะไรคะโอ้ให้เพื่อนๆดูเจ้าของกินโอนตินพิสมาร์ท
ต่อไปอะไรต่อ
ตัว P ค่ะ นี่ ไหนอะมองไม่ชัดเลยใส่หมวกสีดำมองไม่ชัดเลยค่ะ
มอง
มอง มอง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 เธออยู่ พี่หอมเป็นร้อยไกลจังเลยค่ะนั่งชิดฟ้าเลย
แม่ชอบ ไปไหน
เอ้า
เอ้ย
น้องข้าวทำอะไรคะ
กินนม
กินนมโอ้ย
กินนมช็อกโกแลต
พักกินนมแล้วเอากินนมช็อกโกแลตเหรอ
ใช่
กินแล้วต้องไปแปรงฟันด้วยนะไม่งั้นฟันจะ
ผู้
ฟันจะผุใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ปวดท้องเหมือนน้องข้าวละคะ
นั่นเหรอคะ
หนูไปอะไรต่อคะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเข้าก็
ไหนคะ โอเคเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวน้องเข้าก็ให้
ไหนคะ
ปวดท้องแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตัดเชือกให้พี่หอมแป๊บนึงนะคะน้องข้าวหายปวดท้องแล้วดีแล้วค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะร้อยเชือกขึ้นไปแล้วค่ะ
ดีมากค่ะลูกดีมาก
ชึบ นี่พี่หอมแปะเองทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะคุณพ่อ เดี๋ยวมาดูคลิปแล้วจะได้เห็นนะว่าข้าวหอมตั้งใจทำให้คุณพ่อขนาดไหน อ่าชึบ เดี๋ยวนะคะให้แม่สกอตเทปให้ค่ะ นี่
อะไรเนี่ย
โอเคค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ แถวแรก มาแล้ว สวยไหมคะพี่หอม
สวยมาก
โอเค อันต่อไปอย่าเอา birthday มาใส่ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วหอมตัดเชือกเลยค่ะลูก โอเค นี่เสร็จแล้วนะ Happy Birthday ของเรา
ดูนะคะเพื่อนๆฉันเป็นเดดี้เกิล
นี่
ดูนะคะเพื่อนๆฉันเป็นเดดี้เกิล
อะไรคะ โอ้หนูเป็นเฮเลดิโก้เหรอคะ
ใช่
ระวังพันด้วยนะคะ
เอลแอน
โอเคค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไร อย่าไปดูกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้พี่หอมก็ไปเลือกของที่จะมาตกแต่งเพิ่มแล้วก็คือเป็นลูกโป่งหิมะค่ะ
นี่ไงค่ะ น้องเขาเป็นเอลซ่าดูดูนะคะ
ไหนคะ โอ้โห โอ้โห หมุนหมุนหมุนระวังล้มนะคะ นี่
กระดูกเจ้าเบ้า
ฮะ เอ้า ล้มตุดจ้ำเบ้าแล้ว <laughs> ไหน น้องข้าวสวยเหมือนเอลซ่าไหมคะ ไหนลองเอาหน้าเทียบกันสิคะ
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย นี่
แล้วก็แอนนากับเอลซ่านะคะ
อ่าพี่หอมกำลังแต่งให้อยู่ โอเคค่ะ นี่ค่ะ สกอตเทปอยู่นี่ค่ะ โอเค
ดูอยากเอาคัตเทป ดูอยากเอาคัตเทป
แล้วก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่เอาให้ค่ะ มากินไอศครีมกัน ทำเสร็จหรือยังคะ
ได้เสียว
ทำใกล้เสร็จแล้ว ของอ่าน้องข้าวเป็นรูปอะไรคะ
เป็นรูปพิกาจู
ปิกาจูไหนไหนหันชัดๆให้เพื่อนดูหน่อย โอ้ปิกาจู ไหนลองยังไงปิกาจูอะ
พิกาพิกาพิกาจูพิกาพิกาจู
<laughs> แล้วของพี่หอมรูปอะไรคะ
จะดวด
จรวดมีเพลงไหมคะ
ไม่มี
ไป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  งาน <laughs> โอ้ยเสียงอะไรกันแน่
พิกาพิกาจู
พี่กับปิกาจูโอเคให้พักกินนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปทำกันต่อเนาะ <laughs> พ่อกลับมาจากทำงานแล้ว
ก๊อกก๊อก ว้า
เฮ้ย
ว
เข้ามามาดูสิคะ
ไหนคะ
เซอร์ไพรส์
ว้าว
โอ้โหโอ้โหให้พ่อใหญ่เลยโอ้โห
อืมขอบคุณค่ะกอดกอดกอด
อ่ะชื่นใจคุณพ่อก่อนชื่นใจคุณพ่อก่อน โอ้โห
พ่อคุณตำรวจ
ว้าคุณตำรวจเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวรอเป่าเค้กกันค่ะ Birthday to
Happy
ทู
you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าเป่าเทียนเลยค่ะ อ่ะชื่นใจคุณพ่อหน่อย
ชื่นใจเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งไว้อ่ะชื่นใจคุณพ่อ
เอ ออ่ะ ชื่นใจพ่อ นาข้าวชื่นใจพ่อยังคะ
ชื่นใจพ่อ
อวยพรให้คุณพ่อด้วยค่ะ
ขอให้พ่อเป็นเด็กดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับพ่อก็ให้พวกหนูเป็นเด็กดีสุขภาพแข็งแรงนะคะเรียนหนังสือเก่งๆนะคะทั้งสองคนเลยโอเคไหมคะ
ขอบคุณค่ะ ทำงานให้เก่งๆอุ๊ยชิมแล้ว
โอเคค่ะ
นี่นะคะเค้กวันเกิดคุณพ่อนะคะ
โอเคค่ะ
อุ้ยอร่อยไหมคะ
กินดอกไม้
อร่อย เด็กๆกินดอกไม้ไปแล้วค่ะนี่ ร้านนี้นะคะจากร้านไอ
มี
ซี Bakery ค่ะ
มีมีคุณแม่มี
อร่อยมากๆเลยค่ะ
มีคุณแม่มีคุณพ่อมีมีพี่ของมีคุณน้องข้าว
เอาล่ะคะมีครบเราสี่คนเลยใช่ไหมคะ อุ๊ย อร่อยไหมคะ นี่ชอบมากๆ
ป้า มา
ไปอุดหนุนกันได้นะคะ
มาหา
ถ้าใครมาสารคามค่ะ
มาหารด้วยนะคะ
อะไรนะคะลูก
มาหารกันเลย
โอเค เดี๋ยวเรามาปาดเค้กกันเลยค่ะ
นี่นะคะ เนื้อเค้กชั้นข้างในปาดออกมาแล้วค่ะ
อู้
อันนี้ของแม่
น่าทานมาก
อันนี้ของแม่ อันนี้ของ
อันนี้ของแม่ ในนี้ของน้องข้าว น้องข้าวอร่อยไหมคะ
อะไรอันนี้ของ
เอากินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย
โอ้โห
โชว์หน่อย
ดูดูของพี่หอม พี่หอมอร่อยไหมคะลูก
อร่อย
อร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> อ่าติดมือซะแล้ว
โอ้ย
<laughs> เอ้ย อร่อยมากๆเลยค่ะ เค้กร้านนี้ confirm ไหมคะ เยี่ยมไหมเยี่ยมไหมเด็กๆเยี่ยม
เยี่ยมนะ ร้านอะไร บอกร้านหน่อย
นี่นี่นะคะ ร้าน ไอ ซี Bakery ค่ะ เดี๋ยวดูชัดๆเลย นี่ค่ะ ไอ ซี Bakery ถ้าอยู่สารคามหรือว่า
แม่น้อง
สนใจสั่งได้ค่ะ มีขนมเยอะแยะเลย สั่งได้เลยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ